สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพามาดูบ้านนะคะ บ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับชายหาด สี่สิบ เมตรนะคะ ชายหาดในอำเภอชะอำนะคะ อยู่ในช่วงของอบต.บางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูหาดแป๊บนะคะ เดี๋ยวกลับมาที่บ้านใหม่ เนี่ยค่ะ เดินมาจากหน้าบ้านนะคะ เลี้ยวซ้าย แล้วก็มีทางเลี้ยวขวานะคะ มองไปเนี่ยค่ะ เห็นหาดแล้วนะคะ ข้างหน้าเป็นหาดนะคะ เดินลงไปได้นะคะ มีหาดส่วนตัวนะคะ คือสามารถเดินเล่นที่ชายหาดได้ ออกกำลังกายได้ รับลมชมวิวที่ชายหาดได้ แล้วเราก็กลับมาที่บ้านค่ะ พอมาถึงหน้าบ้านก็เดี๋ยวเข้าไปดูภายในบ้านกันนะคะ บริเวณของที่ดินของบ้านนะคะ มีเนื้อที่ เก้าสิบเก้า ตารางวา สภาพบ้านเป็นบ้านเก่าแล้วนะคะ ยี่สิบ ปีได้แล้วนะ แล้วพอเปิดประตูมานะคะ ชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องนอนนะคะ ชั้นบนจะมีสามห้องนอน แล้วก็มีหนึ่งห้องครัวนะคะ ชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องโถง ชั้นบนก็มีห้องโถงด้วยนะคะ มีดาดฟ้าด้วย บ้านหลังนี้ขายที่ราคา ยี่สิบสอง ล้านบาท อยู่ใกล้ทะเล สี่สิบ เมตรนะคะ เดี๋ยวดูช่วงครัวก่อนนะคะ บ้านก็ต้องมีปรับปรุงรีโนเวทบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านเก่าแล้ว แต่อยู่ในเขตของ อ่า ใกล้ทะเลนะคะ เดี๋ยวพาเดินภายในบ้านนะคะ ไปดูภายในบ้านด้วยกัน ตรงนี้เป็นช่วงของบาร์นั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีบันไดขึ้นชั้นสอง มีห้องโถง โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นแบบว่ากระจกล้อมรอบด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มองเห็นวิว อ่า บริเวณหน้าบ้านได้นะคะ อยากไปทะเลก็เดินออกไป สี่สิบ เมตรค่ะ เป็นพื้นไม้นะคะ ไปค่ะ ขึ้นบันไดไปดูชั้นบนด้วยค่ะ ด้านบนนี่มีสามห้องนอนนะคะ มีระเบียงรอบให้เราเดินรับลมได้นะคะ ชิลๆหน้าบ้านข้างบ้าน นี่เป็นส่วนของดาดฟ้าหน้าบ้านนะคะ เดินไปนั่นแหละค่ะ หน้ารถยนต์เลี้ยวขวาไปนะคะ เป็นชายหาดที่มีคนเดินไหวๆนั่นแหละค่ะ หน้าบ้านก็มีสวนหย่อมนะคะ บ้านคือส่วนมากนะคะ ในโซนนี้เขาจะอยู่ต่างประเทศกันซะส่วนใหญ่นะคะ คือเจ้าของซื้อไว้มีบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศเฉยๆนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่กันที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะมีแม่บ้านมาคอยทำความสะอาดให้อยู่นะคะ นี่เป็นพี่แม่บ้านนะคะ คนที่เข้ามาเปิดประตูให้อยู่นะ ด้านบนนะคะ เดินไปนะคะ จะมีสามห้องนอนนะคะ ถ้าจะออกไปหาของกินนะคะ ก็ออกไปที่ อ่า ตลาดนัดเพียง สอง กิโลนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่นก็ สอง กิโลประมาณนี้นะคะ แล้วก็ออกตัวเมืองชะอำก็ประมาณ สาม โล สี่ โลนะคะ หรือว่าจะสั่งอาหารที่ศูนย์อาหารของโครงการนี้ได้นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ เอาไว้บริการด้วย ถ้าว่าสนใจซื้อบ้านหลังนี้นะคะ ก็ใช้บริการของสระว่ายน้ำส่วนกลางได้นะคะ ค่าส่วนกลางก็มีเก็บเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทประมาณนี้นะคะ ถ้าแม่บ้านก็ต้องจ้างเขาต่างหากนะ ค่าน้ำค่าไฟคิดตามบิลนะคะ มีรปภ.ดูแลความปลอดภัยอะค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ก็จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านตลอดนะคะ ทั้งหน้าบ้านข้างบ้านนะคะ อ่า เห็นวิวทิวทัศน์ คือตรงนี้นะคะสามารถได้กลิ่นไอทะเลนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเล สี่สิบ เมตร แต่ถ้าอยากเล่นน้ำที่ชายหาดก็ต้องเดินออกไปเล่นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินลงไปด้านล่างนะคะ ก็ดูทุกส่วนอะเนอะ เดี๋ยวพาดูด้านนอกบ้างนะคะ สภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถได้นะคะ จริงๆจอดได้หลายคันเลยค่ะเนี่ย บ้านก็เป็นสภาพบ้าน อ่า ยี่สิบ ปีอะค่ะ เราก็ต้องรีโนเวทเอานะคะ อยากได้บ้านทันสมัยก็รีโนเวทเอานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินออกไปด้านหน้า ดูสภาพแวดล้อมนิดหน่อยนะคะ ต้นไม้นี่ขาดการดูแลนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่แล้ว เอ่อ ช่วงหน้าร้อนนะคะ อากาศร้อนๆต้องหมั่นรดน้ำนะคะ ฝนไม่ตกด้วยนะคะที่นี่ แต่อากาศร้อนมากนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจอยากซื้อบ้านนะคะ ที่อยู่ใกล้กับชายหาดนะคะ สี่สิบ เมตรนะคะ เอ่อ อยู่ในเขตของตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี มาดูได้นะคะ สนใจเข้าชมบ้านก็นัดชมล่วงหน้าสัก หนึ่งวันนะคะ แจ้งเปิ้ลมาก่อนล่วงหน้า หนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาเข้าชมบ้านได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้เปิ้ลก็ขอล่ำลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ